ขาบดีว่าปวดเท้า
โรงพยาบาลเนี่ยก็เห็นว่าโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์มันเป็นโรงพยาบาลเกษตรที่โรงพยาบาลบ้านดอน
โรงพยาบาลมัน
สังเกตว่าพระเดชไหนเป็นที่โรงพยาบาลดอนอยู่ในโรงพยาบาล โอ้ยว่ามันหลายกว่าหมอบอกพี่แต่คนบ้านเขาก็
ขนาดรถรถรับส่งไปยังแม่นติ
เออแม่นเบิด มีทุกแผนกเราได้แผนกกันสองคนสามคน มีแต่คนบ้านเขาเบิด
หักแน่นเนี่ย เอาเงินไป
โรงพยาบาลเนี่ยให้คนบ้านดอน
มาใส่ซอก
เขาเบิด
ไม่ใส่หรอกมัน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 มองเนี่ย
สวัสดีครับ ทีมงานโนเนมไทบ้าน
อันนี้อันนี้ เดี๋ยวจากยันเพิ่นนะ
วันนี้มา
เดี๋ยวจากยันอีกนึง
ชมบรรยากาศก่อนที่ไปร่วมงาน สืบสานตำนานสาวบ้านแต้ครับ ตอนนี้มือกลองยาวกำลังรวมตัวกันครับกำลังจะออกไป
โอ้ขอขอสามได้ขอบคุณทองพันได้มือเนี่ยเห็นน่ะ โอ้เดี๋ยวคุณไหลอยู่ไปเลยอ่ะ ของน้ำพันนั่นของของไอ้ส่วนใหญ่เอาเอาไปยาคอคือของท่านเป็นของของห้อยน่ะ ได้แล้วได้แล้ว เน็ตเน็ตแต่ว่าใส่เน็ต
มาเอาประกันหงสาไว้ที่ละไปก็บ่ได้บ่ทันได้ได้หรอ
มาแต่เดี๋ยวเรามาให้น่ะ
ยัน
โอ้
ใส่เท่าไหร่
เอาเรียก
บ่ได้เดียว เนี่ยอีก ขออีกสองอัน
เอาเปิดชื่อน้ำมัน
อันนี้เอามาเอาแค่เอาไป
โอ้ยไปซื้อให้มันเลี้ยวถ้าเขาจะไปจอดตลาดอีกโทรมาแม่เรา
ไปซื้อแล้วมาน่ะเขาไปซื้อรถ
เนี่ยเขาซักอ่ะ
เอาไปขี่รถไปซื้อเราจะบ้าน
ไปซื้อให้มันเลี้ยวถ้ามัน
ไปซื้อบ้านเขาซื้อรถต้องไปซื้อ
บ่ดอกเห็นดีวะ
มันกี่ขั้นไปจอด
เดี๋ยวมันนั่ง เติมไปเลย
แม่น
บ่ได้แยกยาก
ผู้ใดอ่ะ
ให้ลูกได้ไปซื้อก็ได้เขาให้บักลังให้บักใดก็ไปซื้อก็ได้เขาขี่รถเป็น
ผู้ใดผู้ใดว่าว่าได้ผู้ใดเนี่ย
ผู้สวัสดิ์ผู้สวัสดิ์
ได้แล้วผู้เขาเจ๊ผู้เขาเจ๊ ได้เลยเจ๊ได้เลยเจ๊
อ๋อ อย่ามามันอยากไปอยู่บ้านผมมือ
ว่า
เดี๋ยว
ลงเปลี่ยนด้วย
เอามา